สำหรับอุปกรณ์ต่อไปก็คือตัวเนี้ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าไมค์ shotgun นะครับ บางทีก็บางคนก็อาจจะเรียกไมค์บูมนะครับไมค์บูมแต่ว่าตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่นะครับไม่จำเป็น ท่านเคยเห็น ข้างสนามฟุตบอลไหมครับที่มันจะมีไมค์ลักษณะแบบนี้แต่ตัวยาวๆใหญ่ๆอยู่นะครับนี่แหละครับประเภทเดียวกันแต่เนี้ยมันย่อส่วนลงมานะครับ ไมค์ shotgun มันจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหน้าแล้วก็ข้างๆได้นิดนึงนะครับข้างหลังได้ยินไหมได้ยินแต่จะน้อยมากนะครับจะได้ได้ยินน้อยมากจะเน้นไปที่ข้างหน้านะครับที่ระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยหวังผลได้ถ้าเป็นคลิปการพูดแบบนี้นะครับสมมุติว่าเรา เกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราถือกล้องตัวนี้ไปเลยเนี่ยแล้วไปถ่ายเนี่ยเสียงที่อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนเป็นพิเศษนะครับทีนี้ในกล่องเนี่ยผมแกะมาให้แล้วจะประกอบไปด้วยตัวนี้ครับตัวไมค์นะครับสังเกตว่าจะมีแจ็คอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า shock mount นะครับเอาไว้กันกระแทกนะครับเอาไว้ติดตั้งกับ กับตัว hot shoe นะครับเอาไว้กันกระแทกคือถ้าไมค์มันอยู่ติดกับกล้องโดยตรงแล้วเวลากระแทก เวลาเราถ่ายไปมันจะกึกกัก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 นะครับไม่ต้องอันนี้วิธีการนะครับ เสียบลงไปเลยครับ ปึ๊กแน่นละครับเห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับก็จะได้ตามนี้ละหลังจากนั้นตัวนี้ครับที่เหมือนตัวนี้ เขาเรียกว่าขนแมวนะครับ dust cap ก็เรียกขนแมวก็เรียกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า windshield นะครับก็คือเอาไว้กันลมนั่นเองนะครับกรณีที่เราไปถ่ายที่มันมีเสียงแอร์ชัดๆมีเสียงแอร์มีเสียงลมมีเสียงพัดลมเนี่ยใส่ตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับแต่ปกติเนี่ยเขาจะใช้เสียบตัวนี้เสียบไว้เลยถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยนะครับเสียบไว้เลยนะครับจะช่วยกันเสียงลมได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้มาถึงสายครับ สายก็จะให้มาสองชุดนะครับสองชุดเราสังเกตดูนะครับ ตัวแรกมันจะมีเครื่องหมายว่าสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือที่มีช่องต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตรก็คือถ้าโทรศัพท์ท่านเสียบหูฟังอ่ะตัวนี้นะครับท่านก็ใช้ไอ้รูเดียวกันนั่นแหละนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะเป็นไม่มีสัญลักษณ์อะไรตัวนี้เอาไว้ใช้กับกล้องดิจิตอลที่มีสัญช่องต่อไมโครโฟนนะครับช่องต่อไมโครโฟนวิธีสังเกตครับ ตัวที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับจะมีสามขีดสี่ช่องเรียกว่า ที อาร์ เอส นะครับ ถ้าเป็นใช้กับกล้องดิจิตอลจะมีสองขีดสามช่องนะครับเรียกว่า ที อาร์ เอส แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองในที่นี้ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้เราจะใช้ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนค่อนข้างง่ายนะค่อนข้างทำมาดี ตรงนี้ก็จะเป็นรูปสมาร์ทโฟนก็เอาเข้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปไมค์ก็เสียบไมค์ครับผมจะเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป แค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นเราก็เอามาประกอบกับชุด rig ของเรา นะครับ เข้าไปตรง hot shoe ครับมันมีให้ บิดล็อกครับ อ่า ตึงมือแล้วเราก็เสียบตัวนี้นะครับเข้ากับสมาร์ทโฟนของเรา แค่นี้เราก็เดินไปถ่ายวิดีโอได้แล้วครับถือไปละง่ายไหมครับอ่าก็อย่าลืมนะครับตัวนี้จะเน้นรับเสียงด้านหน้านะครับด้านข้างก็จะได้ยินแต่ก็จะเบาลงนะครับเบาลงด้านหลังก็จะได้ยินน้อยมากนะครับหลักการของมันมีอยู่แค่นี้ครับ ทีนี้ อาจจะมีบางท่าน สงสัยว่าเอ๊ะโทรศัพท์ผมเสียบแล้วทำไมไม่มีเสียงเข้าไปเลยเดี๋ยว ผมจะเอาไว้แนะนำในคลิปต่อไปครับ